สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะครับ กลับมาพบกับการสปอยเกม Megadimension Neptunia V2 ตอนที่ 35 ซึ่งเป็นตอนสุดท้ายของภาคย่อยบลังแล้วนะครับ ครั้งที่แล้วแคทชามีอาการแปลกๆ เริ่มควบคุมหมอกสีแดงเข้ม ที่แพร่ออกมาจากร่างกายตัวเองไม่ได้แล้ว เลยรีบวิ่งหนีหายไป จะเป็นอย่างไรต่อไป มาต่อกันเลยแล้วกันนะครับ บลังก็รีบเร่งให้กิลช่วยค้นหาข้อมูลเลยว่า ตอนนี้แคทชาอยู่ที่ไหน จนสาวกิลรายงานว่า แคทชาอยู่ที่ตึก Golden Summit บลัง รอม กับแรม ก็ตัดสินใจรีบเดินทางไปที่ตึกนั้นเพื่อช่วยแคทชาทันที ในขณะเดียวกัน สตีแม็กก็แอบย่องเข้าไปในคฤหาสน์ของหัวแดง ที่ตอนนี้ไม่มีคนอื่นอยู่แล้ว เพื่อค้นหาของบางอย่างด้วย ภาพตัดมา พวกสาวๆก็เดินทางมาถึงหน้าตึกกันแล้วนะ บลังก็ห่วงน้องๆ ถ้ากลัวมาก จะกลับไปก่อนก็ได้นะ แต่เด็กๆก็ไม่ยอม เพราะเป็นห่วงแคทชากันมาก จะพยายามช่วยเหลืออย่างเต็มที่เลย พวกสาวๆก็เข้าไปในตึกกัน ข้างในนี้มันแปลกมาก มิติมันดูประหลาดประหลาด ดูบิดเบือนยังไงก็ไม่รู้ บลังเลยรีบกำชับพวกเด็กๆ ให้อยู่ใกล้ๆตัวบลัง อย่าออกห่างจนเกินไปนะ จนพวกสาวๆ เดินทางมาถึงด้านในสุด ก็เจอแคทชาที่ดูเหมือนตอนนี้ จะไม่สามารถควบคุมพลังได้แล้ว หมอกสีแดงเข้ม แพร่ออกมาจากร่างกายตัวเองตลอดเวลาเลย แคทชาบอกว่า เฮ้ บลังจัง ฉันขอโทษที่ทำให้เธอเป็นห่วงนะ บลังตอบ ถ้าเธอเป็นห่วงฉันจริงๆ เธอไม่ควรจะวิ่งหนีออกมา โดยที่ไม่ยอมบอกอะไรเลยแบบนั้นนะ แคทชาก็พูด ฮ่าฮ่า ก็ถูกแหละ ฉันทำลายคริสตัลของตึกนี้ ที่เป็นแหล่งพลังงานความแข็งแกร่งของฉันทิ้งไปแล้ว จะได้ป้องกันความเสียหายที่อาจจะเกิดขึ้น แต่ว่าดูเหมือนฉันจะทำลายมันช้าไปล่ะ มันควรจะปิดผนึกพลังของฉันแล้วแท้ๆแต่พลัง กลับไหลบ่าออกมาจากส่วนลึกภายในร่างกายของฉัน จนควบคุมไม่ได้อีกต่อไปแล้วมันกำลังจะกลืนกินฉันแล้ว พวกเด็กๆก็รีบพูดอย่ายอมแพ้นะพวกเราจะช่วยพี่เองเดี๋ยวหนูจะฮิวพี่เองค่ะ แคทชาบอกว่าขอบคุณมากเลยนะแต่การฮิวคงช่วยเหลืออะไรไม่ได้หรอกมันสายเกินไปสำหรับพี่แล้วล่ะ แม้แต่ตอนนี้เองฉันก็อยากจะสู้กับบลังจังชะมัดเลยจะทนไม่ไหวแล้วเนี่ย ฉันต้องใช้ทุกสิ่งทุกอย่างที่ฉันมี เพื่อสะกดความต้องการต่อสู้ ที่กำลังพลุ่งพล่านของฉันให้ได้ ดังนั้นได้โปรดเถอะบลังจัง ในขณะที่ฉันยังพอจะมีสติอยู่ แล้วเสียงสาวปริศนาก็ดังขึ้น จะต่อต้านไปทำไมกัน ยอมแพ้แล้วส่งมอบร่างกายของเธอ มาให้ฉันได้แล้ว แล้วแคทชาก็หอบหายใจหนักขึ้นหนักขึ้นเรื่อยๆพวกเด็กๆก็ตกใจกันใหญ่เลยเกิดอะไรขึ้นกับพี่แคทชาน่ะ น่ากลัวจังเลยค่ะบลังบอกว่าฉันว่าพวกเราต้องลงมือกันจริงๆแล้วล่ะ แล้วบลังก็แปลงร่าง แรมก็ตกใจ โอนี่จังพี่จะสู้กับพี่แคทชาจริงๆหรอ ไว้หาตอบพี่ก็ไม่อยากจะสู้หรอกแต่มันเป็นสิ่งที่แคทชาต้องการนะ พี่ต้องเอาชนะเธอให้ได้ ก่อนที่เธอจะทำร้ายประชาชนชาวโลวี่ แต่ว่า รอม แรม ถ้าไม่อยากสู้ก็ไม่เป็นไร เธอสองคนไม่ต้องฝืนหรอกนะ แต่น้องๆก็ยืนยันจะสู้ด้วยพร้อมกับแปลงร่างเป็นเทพธิดาแคนดิเดต หนูไม่รู้จะช่วยยังไงหรอกนะ แต่ต้องมีทางที่พวกเราจะช่วยพี่แคทชาได้แน่พวกเราจะพยายาม หนูไม่ยอมแพ้หรอกค่ะพี่บลังคะพี่ก็อย่ายอมแพ้นะคะ มาพยายามให้ดีที่สุดเพื่อช่วยพี่แคทชากันค่ะ ไวท์ฮาร์ดบอกว่า รอม แรม ได้สิ พวกเราไม่ได้ต่อสู้เพื่อเอาชนะแคทชาหรอก แต่พวกเราสู้เพื่อช่วยเธอให้ได้ยังไงล่ะ เอาล่ะแคทชา เธอได้ยินแล้วใช่ไหม ฉันก็ไม่รู้หรอกนะว่าต้องทำยังไง แต่ฉันจะช่วยเธอให้ได้ แคทชาที่ตอนนี้มีพลังไหลเอ่อล้นออกมามากมายก็บอกว่า กล้าท้าทายฉันหรอ ช่างเถอะ มันสนุกอยู่แล้วล่ะนะ ที่จะได้ฆ่าพวกเทพธิดาน่ะพวกแก จะได้รู้สึกถึงความเจ็บปวด ของพลังบ้าคลั่งที่เอ่อล้นออกมาอย่างสาสมเลย ไวท์ฮาร์ดพูด ฉันไม่รู้หรอกนะว่าเธอกำลังพูดเรื่องอะไร แต่ฉันจะแบกรับภาระอันดำมืดของเธอทั้งหมดเอง ตัดเข้าฉากต่อสู้ แคทชาร่างตาสีทอง ที่มีพลังไหลบ่าออกมาอย่างล้นเหลือก็เก่งเหลือเกินจริงๆโหดมากเลย แต่ปาร์ตี้นี้ มีรอมที่ฮิวได้ ถึงจะชุบไม่ได้ก็เถอะ เราไม่กลัวอะไรอีกต่อไปแล้ว
ナオさんか。父ちゃんクラスも行くよ。
ไว้หาก็หอบหนักเลยฮ่าฮ่าโดนอัดขนาดนี้ได้สติหรือยังล่ะ แคทชาพูดไม่นึกเลยว่าฉันจะถูกต้อนจนจนมุมได้ขนาดนี้ เอาเถอะแกก็เก่งอยู่เหมือนกันนะ นี่จะต้องเป็นแมตช์การต่อสู้ จนตายกันไปข้างหนึ่งแน่ ไว้หาดบอกเช ขนาดนี้แล้วยังไม่พออีกหรอบ้าจริงเมื่อไรเธอจะได้สติสักทีฟ้าแคทชา มีประชาชนชาวโลวีอีกมากที่เป็นห่วงและกำลังรอเธอกลับไปอยู่นะ แรมเห็นด้วยกลับมาเล่นด้วยกันอีกเถอะนะ รอมก็พูด
さんともっと
หนูก็อยากเล่นกับพี่ด้วยนะคะพี่แคทชา แคทชาบอกว่าเลิกเพ้อเจ้อได้แล้วตอนนี้น่ะการต่อสู้สำคัญกว่าการพูดจาน้ำลายแตกฟองเพ้อฝันของพวกแก พวกเรา มาต่อสู้ จนใครคนใดคนหนึ่งตายไปดีกว่า แรมก็พูดหนูไม่อยากจะสู้แล้วนะ มาร่วมมือกันแกล้งพี่บลัง เหมือนที่พวกเราเคยทำกันดีกว่านะ รอมเห็นด้วย มาวาดรูปเล่นกันดีกว่านะคะพี่แคทชา ไวท์ฮาร์ทก็เอะขึ้นมาเลยเดี๋ยวนะ วาดรูปเล่นเหรอ
お姉ちゃんが書いた小説に
แรมพูดต่อ
C 社と一緒に落書きしたんだ。
พวกเราวาดรูปเล่นด้วยกัน ในสมุดโน้ตของพี่บลังยังไงล่ะพี่แคทชา
覚えてないの？
จำไม่ได้หรอ ไวท์ฮาร์ทรีบพูด เฮ้ยเดี๋ยวนะ พวกแกเป็นคนทำสินะ สองแฝดก็ตกใจเลย วายหลุดปากไปแล้ว ไวท์ฮาร์ทบอกว่าและเธอแคทชา เธอยังกล้าทำหน้าตาแบบนั้น แล้วบอกกับฉันว่า เธอไม่รู้เรื่องอย่างนั้นหรอฮะ แรมก็รีบพูดเดี๋ยวก่อนนะพี่บลัง พวกเราต้องพยายามทำให้พี่แคทชา กลับมาอยู่ฝ่ายเดียวกับพวกเราก่อนไม่ใช่หรออย่าเพิ่งโมโหแซ่ ไวท์ฮาร์ทบอกว่า หุบปากช่างแม่งแล้วผลงานเขียนอันนั้นควรจะต้องเป็นผลงานชิ้นโบแดงของฉัน และเป็นเพราะพวกแก ไอ้โตดพวกแกทำลายงานของฉันจนปนเป้ แรมรีบอธิบายแต่ว่าตอนนั้นพวกเราไม่มีกระดาษอะไรเหลือให้วาดรูปเล่นเลยนะ รอมเห็นด้วยพี่บลังเอาแต่บอกให้พวกเรา ใช้กระดาษประหยัดประหยัดนะคะ ไวท์ฮาร์ทเลยบอกว่า กล้าเถียงฉันเหรอ ฉันจะไม่ยกโทษให้พวกแกอย่างเด็ดขาด แรมก็ตกใจ วายหนีแล้ว รอมรีบพูด รอด้วยแรมจัง ไวท์ฮาร์ดก็พูด หยุดวิ่งหนีนะว้อยกลับมาเดี๋ยวนี้ แล้วไวท์ฮาร์ดก็รีบวิ่งไล่ล่าสองแฝดอย่างเอาเป็นเอาตายแคทชาก็งงๆอะอะไรเนี่ยเล่นวิ่งไล่จับกันระหว่างต่อสู้เนี่ยนะ ไวท์ฮาร์ดก็พูด เฮ้ฉันกำลังรอให้แกเผลอเปิดช่องโหว่อยู่เลยว้อยระวังฟันหน้าให้ดีๆนะแคทชา แล้วไวท์ฮาร์ดก็ต่อยเข้าเบ้าหน้าแคทชาไปเต็มแรงเลยแคทชาบอกว่า โอ๊ยนี่เธอจำเป็นต้องอัดหน้าฉันเต็มแรงขนาดนั้นเลยเหรอใช้หมัดต่อยตรงๆเลยเนี่ยนะ ทำเกินไปหน่อยไหม ไวท์ฮาร์ดก็ถามด้วยความเป็นห่วงแคทชารู้สึกตัวแล้วเหรอเป็นไงบ้าง แคทชาตอบเธอกล้าถามแบบนั้นกับคนที่เธอเพิ่งต่อยไปเต็มแรงเนี่ยนะ แล้วไวท์ฮาร์ดก็กลับคืนร่างเดิมฉันไม่มีทางเลือกนี่ ฉันพยายามจะทำให้เธอกลับมาให้ได้นะ ฝาแฝดก็กลับร่างเดิมแล้วก็เข้ามาหาแคทชาด้วยความเป็นห่วง แคทชาก็พูดว่า รอมจัง แรมจัง แล้วก็เธอด้วยนะบลังจัง ฉันขอโทษที่ทำให้พวกเธอเป็นห่วงนะบลังเลยถามแล้วทำไมเธอไม่ขอความช่วยเหลือจากพวกเราตั้งแต่แรกล่ะ แคทชาตอบฉันคงจะรู้สึกผิดถ้าฉันไปรบกวนเธอนะสิดังนั้นฉันก็เลยคิดว่าคงไม่เป็นไร ถ้าฉันอดทนต่อไป แต่ดูเหมือนว่าฉันจะคิดผิดไปแฮะบลังบอกว่า ฉันยังไม่ต้องการจะยุบกลุ่มคู่หูของพวกเราหรอกนะ ถ้าเธอยังเห็นฉันเป็น partner ละก็ ฉันอยากให้เธอไว้ใจฉันให้มากขึ้นถ้าเธอปล่อยพลังบ้าคลั่งนั้นออกมา และสร้างมอนบ้าคลั่งพวกนั้น ที่พวกเราต้องทำก็คือ กำจัดพวกมันไง แค่นั้นเอง พวกเด็กๆก็เห็นด้วยนะแคทชาเลยพูดขอบคุณนะทุกคนบลังบอกว่า กลับบ้านกันเถอะ กลับไปโลวี่ของพวกเรากันนะ แล้วสาวปริศนาก็พูดว่า
C 社
แคทชา
にはなれなかった。
ไม่สามารถจะเป็นภาชนะได้สินะ
まあ、
แต่ก็เอาเถอะ
目的のものは手に入ったみたいだしね。
ดูเหมือนว่า พวกเขา จะหาไอเทมที่เล็งไว้เจอแล้วล่ะ ภาพตัดมา อาฟิโมจาสถาม สตรีมแม็กนายได้ไอเทมที่ถูกเก็บรักษาไว้ในโลวี่หรือไม่ สตรีมแม็กตอบ ข้อมูลที่ท่านนายพลบอกแม่นมากเลยครับ มันถูกเก็บไว้ในห้องใต้ดิน ของคฤหาสน์ของหัวหน้ากลุ่มปฏิวัติ ดังนั้นก็เลยหาเจอได้ง่ายๆไม่มีปัญหาอะไรเลยครับ แต่ว่า controller อันนี้มันอะไรกันหรอครับ จากที่ตรวจสอบดู มันดูเหมือนจะเป็นโมเดลรุ่นเก่านะครับ อาฟิโมจาสถาม นายต้องการจะรู้งั้นหรอ สตรีมแม็กตอบใช่ครับ อาฟิโมจาสเลยบอกว่า ไม่บอก สตรีมแม็กก็โวยวายโห ท่านนายพล อย่าแกล้งผมสิครับ ผมอยากรู้เรื่องนี้มากจนนอนไม่หลับเลยนะครับ อาฟิโมจาสบอกว่า พูดจาเวอร์วังเหมือนเดิมเลยนะสตรีมแม็กยังไงก็เถอะฉันยังบอกนายตอนนี้ไม่ได้หรอกแต่ไม่ต้องเศร้าไป ฉันจะบอกนายแน่เมื่อถึงเวลาที่เหมาะสม สตรีมแม็กเลยถามท่านจะบอกผมเมื่อพวกเราเก็บรวบรวมชิ้นส่วนได้ครบใช่ไหมครับ อาฟิโมจาสตอบถูกต้อง เมื่อชิ้นส่วนถูกรวบรวมครบหมดแล้ว คุณผู้ชมตอนนี้ก็รวบรวมได้3ชิ้นแล้วใช่ไหมตลับเกมจาก Planet June สายเคเบิลจาก Last Station แล้วก็ controller จากโลวี่เนาะ ภาพตัดมา ระหว่างที่พวกสาวๆกำลังเดินทางกลับเมืองกันบลังก็บอกว่า จะว่าไปนะแคทชา พวกเรา ควรจะมานั่งคุยกันดีๆยาวๆนานๆเมื่อพวกเรากลับถึงบ้านนะ ฉันหวังว่า เธอจะทำตัวให้พร้อมสำหรับการพูดคุยระหว่างเรานะ แคทชาก็เริ่มเลิกลาก อะไรกันเนี่ย นี่เป็นตอนจบแล้วนะ พวกเราก็เป็นคู่หูที่ยอดเยี่ยมไปเลยไม่ใช่หรอ บลังบอกว่า นี่มันเป็นคนละเรื่องนะ ผลกรรมที่บังอาจมาทำลายนวนิยายชิ้นโบแดงของฉัน มันหนักหน่วงมาก รอม แรม พวกเธอก็ต้องถูกลงโทษด้วยเหมือนกัน รอมกับแรมก็เริ่มกลัวจนตัวสั่นเลย พวกเราจะทำยังไงกันดีล่ะ แคทชาเลยบอกว่า แล้วทำไม พวกเราทั้งสามคน ไม่หนีกันล่ะ พวกเด็กๆก็รีบเห็นด้วยอย่างพร้อมเพรียง แล้วทั้งสามคนก็รีบวิ่งหนีกันไปเลย บลังรีบตะโกนไล่หลัง เฮ้ย อย่าหนีนะว้อย หยุดเดี๋ยวนี้ ไอ้พวกตูดหมึก แคทชาก็บอกว่า ใครจะไปหยุดกันล่ะ พวกเราไม่อยู่แล้ว แรมบอกว่า วิ่ง วิ่งเร็ว รอมก็พูด ถ้าพวกเราโดนจับได้ ต้องถูกลงโทษแน่เลยค่ะ บลังก็ยังไม่ยอมแพ้ เฮ้ย ฉันบอกให้พวกเธอหยุดไงโว้ย แคทชาก็บอกว่า และแล้วพวกเขาทั้งสี่คนก็ได้ใช้ชีวิตกันอย่างสงบสุข ซึ่งก็เหมาะกับพวกเขามากเลย และประชาชนชาวโลวีก็มีความสุขอย่างล้นเหลือตลอดไป บลังรีบพูด อย่ามาทำเป็นตัดจบแบบมีความสุขหวานเยิ้มหยดย้อยนะว้อย พวกเรายังคุยกันไม่จบ เดินเรื่องต่อเดี๋ยวนี้ แคทชาก็เถียง จบได้แล้วย่า พวกเราต้องรีบสรุปจบแบบสวยๆ เพื่อแฟนๆของพวกเรานะ บลังตอบ ฉันไม่สนโว้ย แคทชาเลยบอกว่า ใช่ มีบางอย่างที่ฉันยังไม่ได้บอกเธอนะ บลังจัง บลังตกใจ ฮะ อะไรนะ อย่าบอกนะว่า เธอยังแอบซ่อนพลังบ้าบ้าพิลึกพิลึก อะไรแบบนั้นไว้อีก แค่นี้ก็จะตายกันอยู่แล้ว แคทชาตอบ ไม่ใช่ไม่ใช่ ฉันแค่อยากจะขอบคุณเธอนะ ที่มาหาฉัน และช่วยชีวิตของฉันไว้น่า บลังก็หน้าแดงเลย อะไรเนี่ย อยู่ดีๆ ก็พูดแบบนี้ออกมาเนี่ยนะ แคทชาพูดต่อ แหม ก็ก่อนหน้านี้ มันไม่มีเวลาจะพูดได้เลยนี่นา แล้วก็นะ มีอีกเรื่องหนึ่งด้วย ฉันกลับมาบ้านแล้วนะ บลังจัง บลังตอบ ยินดีต้อนรับกลับบ้านนะ แคทชา จบแล้วนะคุณผู้ชม เป็นอย่างไรกันบ้างครับ สำหรับภาคย่อยบลัง ชอบกันหรือเปล่า ภาคย่อยต่อไป ก็คือเบลนะครับ เหลือภาคย่อยสุดท้ายแล้ว จะเป็นอย่างไรต่อไป แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้า สำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ